ไก่ วรายุฑทรุดจริงเผยถึงแมทแล้วช็อตเรตติ้งช่วยไม่ได้คุยผู้ใหญ่ตัดเองเก้าตอนเปิดอกถึงแมทครั้งแรกครับอย่างไก่ วรายุฑมิลินทจินดาเปิดใจหลังเจอดราม่าทำลายล้างได้รับผลกระทบโดยตรงครับกระแสแอนตี้หนักนางเอกสาวอย่างแมท ภีรนีย์ครับส่งผลเรตติ้งละครช็อกน่าตกใจนั้นหลังจากที่เปิดตัวภาพแรกกับหวานใจอย่างไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ครับและกระแสหนักๆทั้งจากคลิปปาร์ตี้สุดเหวี่ยงและลุคสุดมั่นของนางเอกสาวอย่างแมทล่าสุดกระแสแรงประกาศไม่สนับสนุนผลงานปฏิเสธไม่ได้ว่าลามมาถึงละครบ่วงนฤมิตที่ออกอากาศทางช่องสามณขณะนี้จนมีกระแสดังตัดจบเหลือแค่เก้าตอนผู้จัดชื่อดังครับเผยว่าละครมันโบราณมาสามปีแล้วตัวเองก็เลยตัดออกเองอะไรที่จะเชยไม่ทันสมัยเป็นความตั้งใจของตัวเองส่วนคนโยงถึงแมทเราก็ไม่โทษใครเรื่องความรักมันโทษกันไม่ได้อยู่แล้วส่วนที่คนบอกว่าดูตัวละครอื่นได้แต่รับไม่ได้กับตัวละครที่แมทเล่นผู้จัดคนดังอย่างไก่ วรายุฑบอกว่าก็มีคนให้กำลังใจพี่แม้ไม่ดูละครเมื่อถามว่าบั่นทอนหรือไม่ไก่ วรายุฑบอกว่าไม่บั่นทอนเพราะเรารู้ว่ามีกระแสแบบนี้ถ้าไม่มีกระแสก็อาจจะบั่นทอนช่วยไม่ได้เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบเรตติ้งด้วยไก่ผู้จัดคนดังบอกว่าเราก็บอกกับทางช่องว่าอย่ามาว่ากันนะอะไรที่เกิดขึ้นเราไม่ได้เป็นคนทำเกิดอะไรขึ้นก็คงเข้าใจคุยกับทางช่องตั้งแต่วันแรกได้เรตติ้งสองกว่าพอคุณน้องโพสต์ภาพวันเดียวเหลือหนึ่งกว่าเมื่อถามว่าแมทมีติดต่อมาขอโทษหรือไม่ไก่ผู้จัดคนดังเผยว่าไม่มีพี่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาเป็นอย่างนี้ของเขาเป็นคนตรงชัดเจนความรักก็ห้ามไม่ได้ตอนนี้พี่ปกติแล้วตอนแรกพี่ก็มีวูบเรตติ้งตกขนาดนี้แล้วจะเป็นยังไงแต่กำลังใจจากแฟนๆให้มาละครดีแต่ไม่ได้ดูตอนนี้ปล่อยวางความคิดคนดูอยากดูและไม่ดูผู้จัดคนดังอย่างไก่ วรายุฑมิลินทจินดากล่าวทิ้งท้ายครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารสาระบันเทิงกับเราและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara ครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ